กับขันแปด
ถ้าบ้านโลด
ผู้ใดเฮ็ด
เป็น
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เป็นมึงอยู่ คันผู้ใดบ่มีเวียกเฮ็ดโลดกูมันเวียกหลายกูคิดพ้ออยู่กูบ่เฮ็ดกูเวียกหลายจนกูบ่เฮ็ด
ค่ะมื้อนี้ก็มาถือศีลอุโบสถคือเก่าค่ะพี่น้อง
ที่แรกกูจะไปพ้ออยู่เดะให้กูสิเฮ็ดกัน
เป็น
บักเบงบูชา
คันบักเบงเฮ็ดมาโลด
วันพระค่ะ หลังจาก
เออ
อ่า
ตั้งแต่เพิ่นบ่บอกกูไป
เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุญกูยังไปเฮ็ดเนาะเฮ็ดแล้วเขา
สู่
เดี๋ยวกินหน้า
บ่บอกกูไปบุญกูยังไปหาเฮ็ดให้เพิ่น
กินหน้าวันแม่เพิ่น
ถือเอ่อการถือศีลอุโบสถแล้วก็
เพิ่นบอกแล้วล่ะ
บุญ
ถือวันแม่จริง
บุญแม่ใหญ่ใบนั่นเด้เขาบ่บอกมาบุญกูยังหันไปเฮ็ดขันบักเบงให้เพิ่นกูก็ได้บุญ
ฟังเทศน์ฟังธรรม ฉันข้าว แล้วก็มาทำวัตรเช้า แล้วก็ตอนนี้ เอ่อ แม่ขาว
พ่อใหญ่หนูก็มา มาซอย
ผู้เฒ่าเพิ่นก็พาเฮ็ด
พ่อใหญ่หนูก็มาซอยงานเขาอยู่หั่นล่ะเสียมซ้ำเขาบ่บอกว่าบุญกูก็ได้บุญอยู่เด้ล่ะ
ขันบักเบง ขันบักเบงพี่น้อง
ไปลง
แม่ขาว
เออไปเฮ็
ศีล
กำลังเฮ็ด
ดขันบักบูชาให้เพิ่นเด้
ขันบักเบงไปลงศีลให้ให้ให้พระสงฆ์ไปลงศีลบ่
เพิ่นบ่มีศรัทธาบอกเราก็มีศรัทธาเฮ็ดให้เพิ่นมันสิเป็นหยัง
แม่น
อ่า ให้พระสงฆ์เพิ่นไปลงศีลอุโบสถค่ะพี่น้อง
ส่วนศีล
บ่แม่นทั่วทั่วถึงดอกเพิ่นบอกสี่คน
เอา อีหล่ะ ถ่วงงานสิถือหวย
หลายคนอยู่ดอก
ถูกหลายๆงานนี่แม่บ่บอกเพราะบ่ได้เสียเงิน
ก็เฮ็ดช่วยกันหลายหลายคนค่ะ
เฮ็ดมากับเป็น
แต่ว่า
แล้วบ่ไหวก็บ่เป็นคือกัน
หมอลำอวยพรถือกล้องซะก่อน อืม
คือว่าบ่อันนั้น
เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่า
บ่ได้มีแนวหนีบเด้
คาถือกล้องอยู่ค่ะ
มันต้อง เอาแม็กคันบ่มีเข็ม
ให้ถือให้ไหม
เข็มเข็มมา
เข็มบ่ได้เอามา
เข็มก็มีอยู่ในกระเป๋ามีฮอดได้
อืม
คันบ่มีแม็กเอาเข็มบ่ยาย
บ่รู้เบิ่งในตะกร้าเอา
เข็มข้อยมีอยู่ก็ได้ข้อยก็มี
อืมหัดช่วยกันหลายหลายคนค่ะพี่น้อง
ข้อยเตรียมมา ข้อย ข้อยเตรียมมาเย็บอัน
ตอนนี้กำกำลังเฮ็ดริ้ว
บอก
เฮ็ดริ้วใส่
คันบ่มีแม็กเอาเข็มบ่
ยอดดอกไม้
ได้ ถามถามเพิ่นก่อน
เข็มก็เอามาไว้ เดี๋ยวมา
เฮ็ดริ้ว
โอ้ยสิการไปสอบ
ตอนนี้เฮ็ดริ้วค่ะ พันริ้วค่ะ พันริ้วช่วยกัน อันนี้ก็เฮ็ดริ้วค่ะพี่น้อง
บ่งามดอกบ้าน
มามามื้อมาบัดใหม่ๆแหม
งามบ่งามใส่ได้ติ
พันห้าก็เอาพันแปดก็เอา
คันหาคันหาก็เอาคันแปดก็เอาละเอาเฮ็ดคันหา
เขา เอาโลด เอาคู่เดียวเอาคู่หนึ่ง
เอาคู่เดียวพันห้ากับพันแปด
ขัน หากับขันแปดสองขัน
แนวละพัน อืม
เออ เออ สองขันสองขัน ขันน้อยกับขันใหญ่
ต้องไม่ประเต้าหลายๆแล้วพันดีๆเอ้า
ดีเบิดนั่นล่ะ
ผู้ใดพันพัน ผู้ใดกับพันดีทุกคน
อันนี้กำลังสิเข้า
เออดีเบิดนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นพันดีกว่าหมู่
กำลังสิเข้า เข้าริ้วค่ะ
พัน พันบ่ห่างบ่เพ
เข้าโตเพิ่นเอิ้นเนาะ กำลังสิเข้าริ้วเข้าโต
ใส่เปียเรียกนี่
เฮ็ดคู่หนึ่งบ่รึเฮ็ดอันเดียวใหญ่
ไม่ค่ำ ไม่ค่ำก็น่าสิเฮ็ดมาเนาะยังหอบมา
อืม
รักมันยากกันเนาะ
โอ๊ยบ่มีผู้ง่ายจักคนดอกเว้าเรื่องความยาก
มาวัดบ่ยากเลยมาวัดบ่เฮ็ดหยัง
เอาเพิ่นเลี้ยงเรื่องความยากนี่
เว้าดีดี
บ่
แม่นเขา
เว้า
ต้องเว้า
ว่าพวกมาวัดบ่ยากก็เฮ็ดเล่นไป
ดีดีมันออกโทรทัศน์เดะนี่ แม่ขาว
หือ
เว้าม่วนม่วนมันออกโทรทัศน์
เอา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 กินลงก่อนสั่น
ติ
<laughs>
ลงข้างนี้ก่อนบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวโอ้ไปเข้าโทรทัศน์จั่งใด
ไม่ออกโทรทัศน์
ไปออกโทรทัศน์จั่งใดอั่นสูงดำดำก็มี
บ่เอาส่งดอก บ่ถ่ายส่ง
เอาคือเสียบ่มีเนาะประสงค์
ขอบคุณสี่คนที่เข้ามานะคะ
คนนู้นน่ะพกมา
ค่ะนี่คือแม่ขาวจำศีล
พกมาหลาย
แต่ว่า
เอ่อ อยู่ที่วัดสะศิลา
แต่ว่าสิเฮ็ดอย่างเดียว
บ้านหนองหินค่ะ
ฉันว่าบ่ได้อีกปกติห้าง
ที่หน้าเฮาเอาอั่น
ตำบลหัวดง อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
เอามีเชียร์ติดมาพร้อมแล้ว
ๆเอาจังซี่บ่
เตรียม เตรียม
วัดสะศิลาค่ะพี่น้อง
แม่สาว
ได้เตรียมผู้ใดมี
ขึ้นรถไปไปเอาอัน
ช่วงนี้แม่ขาวก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ถุงกาแฟเฮ็ด
หลังจากทำวัตรเช้านั่งสมาธิ
มาไว้ให้มัน ให้มันถาวรเลยแหมมันจังบ่เหี่ยว
กรรมฐานแล้วเรียบร้อยก็
สำเร็จวันก็คือเก่า
เอาบ่
มาเฮ็ด
ก็เฮ็ดคือเก่า ก็ได้เฮ็ดคือเก่า
ขันบักเบงค่ะ
ข้อยเฮ็ดไว้สามปีเลยข้อยตั้งไว้ฮ้านพระ
ขันบักเบงคู่หนึ่งเพื่อสิให้พระสงฆ์เพิ่นได้ เอาไปลงศีลอุโบสถว่าซั้นว่าเนาะ
มันแตกเลยเดี๋ยวนี้ มันแตกเลยเดี๋ยวนี้เอา
เอามา
หลายหลาย
ติใส่แล้วติ เอานั่นมาให้แหน่ เอา
อ่า จักหน่อย
นี่ก็ยาง
ถ้วยใหญ่
ก็สิได้เฮ็ดช่วยเพิ่นค่ะ ขออนุญาตบาดคำถ่าย
บ่แม่นสิได้ไปขอบ่แม่นสิได้ไปขอในบ้านติแม่สิได้ไปขออีขวัญ
ทอดสด อิหยัง ค่ะ ส่วนหนึ่งบ่ได้มาเฮ็ดช่วยเพิ่นก็นั่งอยู่พู้นค่ะ
แม่
ก็นั่งอยู่ทางพู้นเนาะค่ะเนาะ อืม ศาลานี่เย็นสบายเลยค่ะพี่น้อง ศาลา หม้องนี้ปฏิบัติธรรม ศาลาจำศีล ลานธรรม แถวนี้ค่ะ โล่งสบายค่ะพี่น้อง
ไม่ได้หรอกนะ
แงะแงะแงะ
โล่งสบายเลยค่ะ
เงียบเงียบ
ไปเอาแม็ก
แม็กหนีบ แม็กหยิบ
มีมีเคยมีแต่ว่าวันนี้มันบ่เห็น
มันหายติ
เพิ่นบ่ใช้เพิ่นบ่ใช้
เจ้าถามอาจารย์นฤทธิ์บ่
บ่ต้องถามดอก
อ๋อ มันหาย เลาเมี้ยนหลงหม้องเมี้ยนแล้ว
มันโดนแล้วมีแต่โดน
ของใช้นี่คันเราไว้โดน
ข่อยว่าให้ไปถามหมอมเพชรอั่นเที่ย
เออเออ
ทุกข่อยเฮ็ดอยู่หั้นเพิ่นเอา
เออเทื่ออยู่นำหม่อมเพชรเมี้ยนซั้นดอก
บ่
เจ้า
ของใช้นี่มันเมี้ยนโดนมันบ่ใช้มันก็เสียเดะ
เออ หลงหม้องก็พ้อง
มันบ่แม่นธรรมดาเดะ
หลงหม้องก็พ้องกัน
จักกูเอาไว้นี่ไว้นี่
บ่กินบ่กินมันก็ลืม
อันนี้พ่อ
แต่โยม
พ่อพ่อขาว
ใส่ดู
พ่อแสง มัคทายกค่ะ ผู้นำหมู่ พาสวดมนต์ พา เฮ็ดกิจกรรมทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ตักแล้วมันก็เลยนั่ง
อืม ทางนั้นกำลังเข้าเรื่อง
มีเด้อ
เข้าริ้วเข้าแถวค่ะพี่น้อง
ให้ได้เรียนหาให้มีเด้อ
พอแต่ว่ามันไปเอา
ไม่ได้เข้าบ้านเลย
ตอนที่เห็นก็ได้ก็คือบ่เห็น เอ้าแง่เนี่ยฉันมีมือ
อ่ะ ขอจบ ไลฟ์สดเท่านี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดช่วยผู้เฒ่าก่อนจักคราวค่ะ
เอา
มันสิบ่ได้มันสิบ่ได้บุญนำเพิ่น
แย่ละแย่ก้น หมอลำแย่ก้น
จ้ะ แหย่ก้นไผแหย่ก้นไผ
แง่คนให้แน่ แง่คนให้สาวน้อย
บ่ว่าแย่ก้นเด้
<laughs> จ้ะ
แง่คนเขียนดอก